ผมส่ายหัวและตัดสินใจปล่อยมันไป กลับไปที่เตียง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ยังทำให้รู้สึกแปลกใจจนถึงรุ่งเช้า พอแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามา ผมรีบเดินไปตรวจสอบเครื่องแฟกซ์อีกครั้ง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีกระดาษ ไม่มีบันทึกกิจกรรมใดๆ พอไปถึงที่ทำงาน ผมพูดเรื่องนี้กับเพื่อนร่วมงาน พยายามหาว่ามีใครส่งอะไรให้ผมตอนดึกหรือเปล่า พวกเขาแค่ทำหน้างงๆและส่ายหัว ต่อมาผมโทรหาพ่อแม่เพื่อความแน่ใจ แฟกซ์ตอนเที่ยงคืนเหรอ ไม่ได้ส่งไปเลยนะ แม่ของผมพูด สมัยนี้ใครยังส่งแฟกซ์กันอยู่ล่ะ แม่ยืนยัน และประโยคนั้นยิ่งทำให้ในหัวของผมเต็มไปด้วยคำถาม บางทีมันอาจจะเป็นแค่ความผิดพลาด ผมพยายามบอกตัวเอง แน่นอน ผมอยากรู้คำตอบ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากใช้ชีวิตต่อไป ประมาณสิบวันต่อมา มันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง กลางดึก เสียงรบกวนแปลกๆ ดึงผมออกจากอาการครึ่งหลับครึ่งตื่น ผมลืมตาด้วยความตกใจ เสียงหัวใจเต้นแรงขณะจ้องมองดูเพดาน เอาอีกแล้ว ผมกระซิบกับตัวเอง เสียงแฟกซ์ดังขึ้น และเมื่อมันหยุดลง ผมก็ลุกขึ้นอย่างไม่เต็มใจนัก และค่อยๆเดินไปที่ห้องนั่งเล่น เหมือนเดิม ถาดกระดาษว่างเปล่า ไม่มีผู้ส่ง ไม่มีเบอร์ ไม่มีอะไรเลย ผมยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางแสงสลัว จ้องมองไปที่เครื่อง บอกตรงๆ ผมรู้สึกขนลุกเล็กน้อยเมื่อมองเจ้าเครื่องนั่น และหลังจากนั้นมันก็มักจะส่งเสียงดังยามค่ำคืนเสมอ โดยไม่ทิ้งร่องรอยเบอร์โทรหรือข้อมูลอะไร จนถึงฤดูใบไม้ร่วง ผมก็เริ่มกลัวเสียงของเครื่องแฟกซ์บ้านั่นจับใจ เสียงแหลมของมันมักจะปลุกผมให้ตื่น และผมจะนอนนิ่งๆ รอให้มันหยุด ผมเคยถอดปลั๊กออก แต่แล้วก็ถูกที่ทำงานต่อว่า เพราะบางครั้งผมจะต้องรับแฟกซ์เป็นบันทึกช่วยจำตอนเช้าตรู่ หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นเอกสารบางอย่างจากออฟฟิศที่จำเป็นจะต้องตอบสนองทันที ผมไม่อยากไปที่ทำงานแล้วต้องอธิบายให้หัวหน้าฟังว่าทำไมผมถึงพลาดข้อความจากเขา ดังนั้นเจ้าเครื่องแฟกซ์จึงถูกเสียบปลั๊กและเปิดทิ้งไว้อีกครั้ง